ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็กลับ
สวัสดีครับ
<laughs> กลับมาอยู่เกม Call of Duty เลยหลังจากที่หายไปแบบ โอ้หายไปโคตรนานเลยนะฮะ นี่เราก็อยู่กับ น้องชายของผมเองนะฮะนี่เต้นอยู่
จี ดี Raptor ครับ
วันนี้มาทำอะไร
<laughs>
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้จะมา เล่น ซี โอ ดี เอ็ม ครับ
เออไม่ใช่
<laughs>
วันนี้เราจะมารีวิว
สร้างเสียงหัวเราะสร้างเสียง
วันนี้เราจะมารีวิวปืน
รีวิวปืนฟินิกซ์
Fennec นะฮะปืนที่แบบ เชี่ยมันจะโกงไปไหนวะเออ
อืม โกงโคตรอ่ะเออ
ก็แบบว่าของผมก็จะ ผมไม่เล่นหรอกปืนคู่อะเล่นอะไรกันปืนคู่ผมไม่เล่นหรอกผมเล่นปืนเดียวเพราะว่าผมแบบ เนี่ย โหดเกิน ดูดิยังไม่มีเลยไอเวน ถามว่าทำไงถึงจะได้อะปลดล็อกด้วยการสังหารศัตรูต่อเนื่องสามคนโดยที่เราไม่ตายก่อนด้วยปืน Fennec สามสิบครั้ง กูคงทำได้
มั้ง
ช่างมันเถอะนะปืนปืนเดียวก็เฟี้ยวได้ กดแรงนะ แรงไม่ กดแรงก็เฟี้ยวได้
แต่จริงปืนเล่นสองก็พอกันเนี่ยแต่ลืมเปลี่ยนโหลดเอาท์
กระบอกเดียวก็เฟี้ยวได้
ไม่เป็นไร เออ
เจ็ดโด เซนเนสวอน เจอตี้หนึ่งว่ะ ไม่เจอตี้หนึ่งว่ะ
Reloading. Cover me.
เจอตี้หนึ่งว่ะ ได้ยินไหม
อืมอืมได้ยินได้ยิน
เจอตี้หนึ่ง เต็มตี้เลย
อืม
โอ้ย จี ดี เจอกับเอ
เออเออกู
เอฟ เอ็น โอ อะไรเนี่ย กาก
อืมก็มาดิครับ
เจอว่ะ
เอาเกินเดี๋ยวก็ตายคนแรกอีก ไปไปไปบีไปบีไปบี
ไปเอดิ มาเอ
เอา
เชื่อดิมาเอ นี่ โอ้โหเอเต็มเลย
With enemy.
กำลังไปช่วยเราอะ
เอเต็มเลยอ่ะหันไปดิ โอ้ย เออหายแล้ว เอเต็มเลยเอเต็มเลยนะ
มันเสียวอ่ะ เราเราฝ่ายป้องกันเว้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยระวังระเบิด
เอาไปแดก
เอ้ย
นั่นใครเหยียบ
ตกใจ
ไม่ใช่กู
ถ้ามีคำหยาบก็เซ็นเซอร์ให้หน่อยนะ
ไม่เป็นไรเราสบายสบายครับ
หลุดหลุดง่ายมากเลย อืม คือ
ช่องเรา
ชอบไม่รู้ทำไมเวลาตกใจแบบ
ช่องเรามันครีเอทีฟเว้ย ระเบิดอยู่นี่แล้วทำไมเสียงมันอยู่ใกล้วะ
คนเดียว
ตัวไหนตัวไหน สวัสดีครับมีคนอยู่หรือเปล่า รอเล่น
Cover me. Reloading.
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเกิดมาเอ้ย เริ่มเกมมาไม่ก็เหลือคนสุดท้ายแล้ว มันอยู่ไหนวะ
นี่เดินนี่เดินรอบแมปดิ
เออ เอ้ยไม่ใช่มันอยู่ฐานเกิดวะ ไปดูดิ
เนี่ยตรงฐานเกิดเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ไม่เจอเลย
อ๋อมันอยู่ไหนวะ มันซ่อนอยู่ว่า ต้องเกียร์มันเนี่ยว่า
เฮ้ย
เออ
เนี่ยเนี่ยเออสุดยอดเว้ย
กดไป
อันนี้ยังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ย
ไม่ยิงใครแต่แม่งยิงไปสามตัว
พี่พี่นำพี่นำเลยพี่นำเลย
ไอ้แดดดี้ซี ซีบี ซีบีโคกอะไรนะ โอ้โห กูนี่นอนเลยครับผมนี่นอนเลยขอบคุณมาก
ไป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 เอเอน่าจะเยอะเอน่าจะเยอะ
เอเมื่อกี้เห็นตัวหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเสียงเสียงนี่
เสียงเสียงเสียง
ข้างล่าง เสียงอยู่ข้างล่างกูบอกแล้ว
เออ
เสียงอยู่ข้างล่างเอกูบอกแล้ว
เอตรงเอตรงเอเฮ้ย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 
เฮ้ยไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คุมหลัง
Enemy in sight.
เดี๋ยวพี่คุมหลังให้ สวย ไอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยหยิบปืนใหญ่มาก่อนดิไอ้เหี้ยไอ้กูไม่วัด ไม่วัดกูไม่วัดวัดไม่ไหวเอา ตับ
Lost that round, but it's not over yet. Ready up.
ไอ้ทิปใหม่มาจากไหนวะ
มันติดอยู่ตรงหินน่ะอืม
เอ้าไอ้ที่ต้องเดินไปตอนแรกมันไม่ระเบิดจากหน้า ไปเอไปเอไปเอ เฮ้ยเอาเราอ้อมบีก่อนได้ไหม
อ้าวสรุปสรุปเป็นจุดไหนเนี่ย
อ้อมบีอ้อมบี โอ้โหเหี้ยบีมาละ
อ้าว อุ้ย
บีมาละมาช่วยกูหน่อย บีบีไปเลยนำไปดิ
อ้อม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  หลังอ้อมหลัง
เฮ้ยเสียงมันอยู่ข้างบนเนี่ยเสียงตีนอยู่ข้างบน
Contact with enemy.
ตัวหนึ่งเนี่ยเออ
เอป่ะ
ไปดูเอดิเห็นเห็นจุดแดงอยู่ตรงเอ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงจุดเกิดมันเนี่ย
อืม
อืม
อืมอืมใครห้าวอ่ะ
ไปไปเอไปเลยเอเร็ว
ใครห้าวใครห้าวใครห้าวโอ้
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกระสุน
ตาย
ไอ้
เออสวย
กระสุนหมด เอ้ย
ใจโหยิงตัวหนึ่ง ยิงไม่โดน กะว่าจะทำคลิปไก่กาดด้วยก็มันไม่ว่าง บ้า
The enemy has the bomb.
อืมไปจะไปเอกันหมดเลยเหรอ อ๋อคุณลั่น
ดูดูบีให้ดูบีให้
Enemy in sight.
โอ้โห
ไปบีด้วยนะ
ปากรัว ว่า
จะไหวไหมนี่
โอ้เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนอยู่ตรงจุดเกิดมันน่ะนั่นไงว่าแล้วไง นั่นน่ะ
ซัดรัวๆเลยมันซัดหมดเลย
โอ้
I'm down!
ตายตายตาย
อุ้ยอุ้ย
ตายตัว ไหนวะ
Changing mag! Cover me!
อืม
I'm down!
อ้าว
ตาย
โอ้ย sniper
ลน
อ่าเป็น เอเค
มือลน
โอเค
หนึ่งหนึ่งเหรอ
แล้วมันสองทางเลยเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ด้วย
หนึ่งหนึ่ง ตอนไหนกับ เอ เค ที่ถ้า เอ เค แพ้นี่
Enemy in sight.
งง
สวย เยเคมาตะฟักเกอร์
ไม่เฟี้ยวอ่ะ
อืมเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมก็ทำแฟนคนเดียวล่ะ
เออไม่เฟี้ยว เออไม่ไม่ติดหรอกไม่ใช่ช่องเน็ตแล้ว ขอร้องแล้วช่องเราแม่งแบบ
มา ไป
ช่องเรามันครีเอทีฟเกิน เอไอ้ นั่นนั่น
อ๋อ
ไม่ทันขาด
โนโลคอสไงเออ อืมอืม ลน
ตายพอตายตายตาย
อืม
เต็มหัวเลยสโลว์
แล้วไปเอกันหมดเลยน่ะอืม
ไม่ก็ลงมาบีสบายแล้วเราถูก
อืม
I got shot!
ตาย ไม่ยิงอะไร
Reloading!
ยิง
โอ้ sniper ว่ะ
อ๋อยิงทะลุ ครับ
ไอ้ snipe
Changing mag! Cover me!
เอ้ยเหลือสองตัวขึ้นไปเลย เป็นคนอังกฤษเพราะว่าฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
โอ้
Upstairs ดู
ต่างต่างชาติเล่นเซิร์ฟไทยเยอะพี่
up up upstairs upstairs ดู
Hello hello hello
We got the bomb. I'm hurt!
โอเคเย่
สวย ทำไมชิวจังวะ
Ready for the next round.
อย่าเพิ่งประมาทเดี๋ยวเกมพลิก
Destroy the objective. Bomb acquired.
ไปไหนดี
เอามาดิครับ ไม่เราต้องปาโมโลทอฟไปก่อนเว้ยทางทางที่เราไปเนี่ย บีดุดบีบีบีโอบีดุดนั่นไงไอ้สัตว์ว่า
Contact with enemy.
เฮ้ย
ตายเลย
I'm not shot!
เอาอีกแล้ว มันรถท้ออีกแล้ว <laughs>
เหี้ยโมโลทอฟโลก
เรียบร้อย
It's not over yet.
ตาย
Ready up.
บอกแล้วมันอยู่ B on B on B everyone on B
We can win this.
ใครอยากหยิบระเบิดเอาไปเลย
everyone on B
Destroy the
เอา
on B on B
objective. We got the bomb.
on B
Rush B!
บอกแล้วบอกแล้วนะ on B นะ on B dude on B เห็นแหละปาแฟตมาใส่กูแล้วกูก็ตาย
เอ้ย
เฮ้ยแบบมัน
โอ้โหอะไรวะนี่
ติดแฟตอยู่
The bomb has been planted.
Very good dude very good.
นี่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 
โฮบีโฮบีดูดใจเย็นดูด
Changing mag! Cover me!
ที่จะตายเอ้ยเอ้ยมันโดดมาแล้วนั่นน่ะเอ้ยมันนอนกู้อยู่
Reloading.
เออชนะโง่เลย
โอ้โห
เด้อได้อันดับสุดท้ายว่ะ
มันมันพลาดช่วงกลางเกมเลยอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็ถามว่าภารกิจผมอยู่ทีมอะไรครับผมอยู่ทีมแดงครับ ทีม
ทีมแดงเหมือนกันครับทีมสีแดง
มีอะไรนะนะมีพี่เพชรสวิฟครับพี่เจนี
เพชรเพชรสวิฟ
ก็อะไรวะพี่ผู้หญิงอะนอสตาร์ทีเอชเอ้ย ซี เอช ไม่ดีขอโทษขอโทษด้วยครับถ้าผมพูดชื่อผิด
ไอไอดอลเราคือเพชรสวิฟเว้ย
นี่นี่ก็เพชรสวิฟครับ ไม่มีท่าเลยมีมีมีท่าเหี้ยอะไรครับนี่ครับผมเลสโซด่านโปรดกูเลยบอกเลยกูบอกเลยด่านนี้แม่งสำหรับโปรเล่น อยากเล่นสไนด์
แต่พี่แต่พี่รีวิวปืน Fennec ไงก็ต้องเล่น Fennec ดิ
เออต้องต้องสุ่มได้ด่านนี้ ไปไปไปวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เฮ้ยด่านกว้างดีนะ
วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วางลง
เอ้า
Enemy contact.
เฮ้ยมันมาแล้วมันมา
ต้องเอาสมอลปิดอ่ะ
มันปาดว่ะ อุ้ย ไอ้ควาย ไอ้ควายเหยียบ ปาก
หลังหลัง
กู
Reload! Cover me!
แก่
เดินหาดิ
มันคือคู่ยิงเลย
บีบี
บีบีมาบีมา
เอ้ยมีคนอยู่ในบ้านด้วยวะ
สไนสไน
เอ้า มันตุ๋ยมันตุ๋ย
บ้าเอ้ย ก็เปิด
ซัปเปอร์ตุ๋ย
เค เอ็น
ซัปเปอร์มาดุยดาก
เค เอ็น นอนหนึ่ง เค เอ็น แรงนะเว้ย
เฮ้ยเกม
โอ้โง่มากเลย
ปืนยังแพ้
กระบองตีตาย
เออไม้เบสบอลตี
ไอ้วิ่งเร็ววิ่งเร็วเราต้องวิ่งเร็ว
ไปไปบีไหมไปบีไหมมันชอบเข้าบีกัน
ไปปะล่ะ
ไปไปไปดิตามผมมา
มันต้องอ้อมเอมันมีคนมาเอด้วย
ก็นั่นแหละก็ต้อง
ถ้าวิ่งไม่เร็วมึงอาจจะโดนเลยก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
บ้า
ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งเจ็ด แมงควอดแมงควอด
Enemy contact!
คือเกิน
เละเละเลยเละเลย
Down.
เค เอ็นมีแค้นได้ไม่เค ว้ายโง่
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวทีมเราก็ต้องไปกู้ระเบิดก่อน ไม่น่ารอดนั่นไง
ไม่เห็นสมัยนี้สมัย
อันนี้เราเล่นแบบสนุกสนุกมา
เรามันเราไม่ได้เครียดนะแพ้ก็ถือว่าแพ้นะเราไม่ได้
อืมแพ้ก็แพ้แพ้
มึงเล่นตอนไหนเนี่ยมึงไม่ช่วยหาเลยเนี่ย Defend the objectives. The enemy has the bomb.
เฮ้ย
หาเฮ้ยมันมาแล้วมา
หลังหลังโอ้
บ้า
มันมีมันมีคนอยู่ข้างบนอ่ะมันเอา chopper ยิงอ่ะ
อุ้ย ไปลงมาก่อน
ไอ้บ้านนั้นอ่ะ
Contact with enemy.
ไม่ได้แดกวอวอเค
มันเสียเปรียบเรื่องระยะเว้ยพี่
มาเด็มาเด็ถือเป็นเด็กรอเลยมาเข้ามามึงเข้ามาเก่งจริงเข้ามา เก่งจริงเข้า
พี่หลังพี่อะหลังพี่อะ
อะไรอะไร
ดีนะดีนะที่ตาไวยังเห็นอยู่
อะไรไม่รู้เรื่องเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง เล่นโง่นะอืมเข้าดิ
มันมันรู้มันรู้แล้วว่าพี่อยู่นี่
มันจะยิงเข้ามา จะยิงเข้ามา
นะ
ยังมันยิงได้เหรอ
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมันมันยิงนี่ไงวะน่ะพี่ก็
เออ
ก็ พี่ก็ไปหลบข้างในแล้วไม่ใช่เหรอหลบแบบในสุดแล้วอ่ะ
หลบข้างในแล้วที่มันยิงแน่วะ
เออ
โคตรเหลี่ยมเดี๋ยวกูหลบที่เดิม เล่นที่เดิม
I'm down.
โอ้ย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 
Enemy contact.
จัปเปอร์แม่งแค่คมว่ะ
อืม
อุ้ย
โอ้ย
แรงวะ
มันพลาดโอ้เฮ้ยพี่มีคนออกว่ะ
โอ้ยเพื่อนนั่นแม่งกายกูตัวนี้
report ด้วย ออก เฮ้ยเสียว
เฮ้ยมัน
Targets in sight.
มันเฮ้ยมันมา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  เอ้า รถระเบิด มันยิงมาลีลาเมื่อกี้มาก
มันยิงบาซูก้ามาโคตรจังไรอ่ะเออ
ไม่เหมือนรู้อ่ะ อืม
เอ้ยเอ้ยจุกสองสอง
ยังไม่เห็นมึง ยังปามาแล้วมาเออ
แพ้แล้ว คัด พี่รอบนี้คัดได้ไหมคัดได้ไหมอย่าเอาคลิปนี้ลง
เออ
อย่าเอาคลิปนี้ลงอาย เราโดนศูนย์ห้าแล้วน่ะ
เออศูนย์ห้าเป็นอะไรที่โดน
อืมน่าอายน่าอายเสียชื่อแคนเราหมด
ขึ้นมาดิขึ้นมาดิไอ้ถ้ามันลงมาคอมันจบ โอเค
เป้าอยู่แต่ตรงนี้แหละเออ
เราเนี่ย จะมัน จะเปิด Contact with enemy. จะโดดลงมา
คัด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 
จะโดดลงมา อย่างชอบเลย โอ้ยตี โอ้ โอ้ยไม่เปิดเลยนะ เออ
โอ้
อู้ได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 ้เอ้ยยิงได้ยิงได้
We tied for the lead.
ยิงได้ยิงได้
Taking the lead.
เออแบบนี้
It's too close. Fight harder.
เนี่ยคนแบบคู่อ่ะยิงได้
We've taken the lead.
แพทโอ้
Lost the lead.
รีโหลดอยู่ นั่นไง
Tied for the lead.
Down! Need backup!
เจ็บ
Lost the lead.
โอ้ ยิงไม่ทัน รัก
It's too close. Fight harder.
ไอยิงได้
Down! Need
Lost the lead.
เฮ้ยเกม
I'm down! Reloading! Cover me!
เอา
Close. Fight harder.
โอ้ย
Taking the lead.
Targets in sight!
Friendly hunter-killer drone deployed.
รอตกใจตกใจ
U A V online. Tied for the lead.
โอ้ดักยิงเลยเหรอ
Reloading! Cover me! Cover me!
Taking the lead.
I'm hurt! I got shot!
It's too close. Fight harder.
สอง
สามสาม โอ้ เย็น
Contact with enemy! Down! Need backup!
Tied for the lead. We've taken the lead.
Headshot!
โอ้ย ไม่ถึงจะทักมาอย่างนั้นเหรอโอ้
It's too close. Fight harder.
ฮะ
We've taken the lead.
โอ๊ย
Tied for the lead.
เฮ้ยบัตรเก่ง
Enemy in sight.
มันดักเนี่ย
แบบที่แบบ
We've taken the lead. It's too close. Fight harder.
คิดว่าเก่าเหรอคิดว่าเก่าเหรอ
เออ
We've taken the lead.
แตกไป
เฮ้ย
เอาเฮ้ยโอ้ยใจเย็นลูกใจเย็นเกมนี่เนาะ
It's too close. Fight harder.
Targets in sight.
เฮ้ยเฮ้ยมันวาร์ปมันวาร์ป
Lost the lead.
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปมาจากไหนวะ
We tied for the lead.
โอ้ ย กระตุก
ชนะ
นี่
Reloading.
ห้าว
โอ้ยเกือบตาย
พี่ฝากความหวังไว้ที่เจ้า
เอาว่ะเดือดมากเดือดมากพี่
Lost the lead.
แพ้นี่ฮา
โอ้ย
นะเฮ้ย
Enemy U A V spotted.
เฮ้ยไม่เอาแล้วเฮ้ยอย่าแตก
It's too close.
อย่า แตก
Fight harder.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
We lost the lead.
เฮ้ย
แม่นิดเดียวเอง
เฮ้ยพี่โดนคิวแคมเหรอ
อืม
ไม่ใช่
ตัวอะไรไม่รู้โดนสติจ้องดูแมวไม่ใช่เอ้ยนิดเดียวเองบ้าโคตรบ้าคลั่งเลยอะ
อ๋อ
อะไรไม่เป็นไรนะฮะก็
จบไปแล้วกับการรีวิวเป็น
ก็ หอมปากหอมคอนะปืนเนี้ยไม่ได้ยากเลยครับก็พอหอมปากหอมคอนะมีอะไรฝากไหม
อืมก็ฝากติดตาม Facebook และ ไอ จี ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจก
พี่เพชรนะครับ คนแจกวาร์ป
เดี๋ยวผมแจกวาร์ปให้นะก็เป็นปืนที่ใช้ได้ถามว่าถามว่าเล่นยากไหมก็ยากอยู่ถ้าถ้าถ้ามึงไม่เปิดใจโลสำหรับคนที่แบบเล่นไม่เปิดใจโลเขาก็อาจจะแบบ มีมีอะไรฝาก
ก็ฝากได้แค่ให้ติดตาม Facebook อ่ะ ไอ จี ด้วยนะครับผม
ไม่ได้หมายถึงปืน เ
ปืน Fennec ถือว่าเป็นปืนที่รัวนะเออ damage อาจจะไม่ค่อยได้แรงมาก แต่บอกว่ารัว
แต่ว่าถ้ายิงแบบผม ถ้าถ้าถ้ายิงแบบปืนคู่มันจะโอเคเลยนะ แต่ว่าระยะมันไม่ได้
ใช่ ปืนคู่นี้ โอ พี สุดแล้ว
ระยะมันไม่ค่อยแม่นยำมากเท่าไหร่ปืน
แต่เป็นปืน เอส เอ็ม จี ยิงไกลไม่ค่อยได้
ถือว่าทำทำหน้าที่ได้น้อยกว่า เอ็ม เอ็ม จี นะฮะ ผมมีผมมีข้อความอยากจะบอกทีมด้วยนะ ได้โปรดนะครับรื้อฟื้นไอ้ปืนส้นตีนนี้ขึ้นมานะครับ เอ็ม เอส เอ็ม จี นะครับ ผมโคตรคิดถึงเลย มันเป็นปืนที่อยู่กับเรามานานมากแค่ไหนแล้วนะ เป็นปืนแบบ ตั้งแต่ พอเอส จี เข้ามาลงระนาด ไม่มีใครเล่นแล้ว เอ็ม เอส จี เล่นน้อยมากเลย ใช่ปะ
ใช่ คิดถึงเนี่ย
เอาครับ โอเค ก็สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ แปะวาร์ปน้องชายผมไว้ให้นะครับ ก็นั่นเอง
ครับ
ก็ ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ